ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องใจใจหนึ่งสามห้านะครับ อันนี้มีรถใหม่สายฟรีเข้ามาในเซิร์ฟจีน ชื่อ Village นะครับ ที่ไป search มา คันนี้จะเน้นไปทางค่า turn ค่า nitro ค่า speed นิดหนึ่ง แล้วก็ค่า drift หน่อยๆ แล้วคันนี้ก็จะเป็น passive เพิ่มความเร็วนะครับ ถ้าดูไม่ผิด แปลยากมาก ตัวรถก็จะประมาณนี้เราไปสุ่มเลยดีกว่า นี่ครับสุ่มสับสายฟรี ดูดีว่าเราจะได้หรือเปล่า อันนี้จะวันที่ ห้าเดือนสิบสองนะเนี่ย ก็ไม่รู้รถสายฟรีคันไปเป็นคันนี้หรือเปล่า ที่จะเข้าเซิร์ฟไทย ก็ไม่แน่ ว่าน่าจะไม่พอ ของน่าจะไม่พอสุ่มถาวรแน่ๆน้อยน่าจะได้เช่ามาสักหน่อย อาจะมาสามสิบวัน ตอนนี้กราฟก็จะเสถียรนะครับ ไม่เน้นทางใดทางหนึ่ง เปิดเอาเต็มที่ จัดปีก เซิร์ฟจีน เขาแจกคูปอง S เยอะมาก จัดปีกดอก อ่า หนึ่งร้อยกว่าวันแล้ว โอเค ตอนนี้ไม่น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดูดีกว่า เรารีวิวในโหมดแรงก็แล้วกัน มาผมแบนด่านง่ายๆไปดีกว่า อันนี้ดีกว่า เล่นเซิร์ฟจีก็ต้องเจอด่านยากๆหน่อยสิ ซิตี้สิบเอ็ด ฉบับอนาคต นี่เป็นตาแรกของวันนะครับ มา อืม โอ้โห รถชนยับเลย พุ่งไป เฮ้ย เล่นง่ายนะคันนี้ อี พี สิบเอ็ด ต้องดูด่านอื่นด้วย เฮ้ย เล่นง่ายนะคันนี้ ค่าดิบก็ดี คันนี้ก็มีห้าบูนะครับ นี่ผมว่าอัพเต็มแล้วความเร็วค่อนข้างจะเร็วนะ รู้สึกเลย โอ้พลาดรัวเลย แล้วคันนี้เข้าไทยจะมาแทนในออฟดาร์กอะ รู้เลย ผมเดาว่าคันนั้นน่าจะเข้ามา ไม่เสกห้า น่าจะมีคันหนึ่งเข้ามาก่อน จำได้อยู่ ก่อนหน้านี้จะมีรถสายฟรีที่ ไอคลิปอันนี้เข้ามาก่อนนะครับ จะเป็นรถสีดำๆ ก็ เฉยๆ คันนั้น ไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวอีกสักตาดีกว่า มาเราจะเอารถคันนี้ไปรีวิวในด่านใหม่ของเซิร์ฟจีนที่ผมไม่ได้ทำรีวิวนะครับ มีหมดสองด่าน เราจะรีวิว map ไปด้วยเลยด่านใหม่ ผมก็รู้ลายแล้ว ซึ่งกว่าด่านนี้พวกนี้จะเข้าก็น่าจะนับไปครับ ปีหนึ่งไม่ก็สิบเอ็ดเดือน สิบเดือน ประมาณนี้ ก็ยังแบบเพิ่งเข้าไทยมันก็ผ่านมาประมาณปีหนึ่ง ถึงจะเข้า แต่ด่านด่านเนี้ย ลายค่อนข้างงงนะ บอกเลย นี่ต้องข้างๆครับเพื่อให้มันลอย นี่ต้องขึ้นข้างบนนะ นี่ดูผิด อันนี้ทางไหนก็ได้ครับเหมือนเหมือนกัน นี่ก็ดาว ควรเหยียบดาวให้ครบนะ เอ้ยนี่ต้องขึ้นข้างบนทางลัด พลาด งั้นตาแรกไม่ขึ้นทางลัดกัน โอ้ยชนนี่ ข้างๆ โอเค ขึ้นไป อันนี้ไปทางนี้ครับ แล้วก็สะบัด อันนี้ทางไหนก็ได้ โอ้ยดิบไหล โอ้ยชนยับเลย ไป เกาะครั้งนี้ครับ พุ่งไปใช่ป่ะครับ กระจกแตก แล้วก็ลง เรียบร้อยครับ ต่อไปอีกด่านหนึ่ง ด่านใหม่ด่านหนึ่งไป มาครับ ด่านนี้ อ่ะ เรื่องไหนก็ได้มา ด่านนี้ ทางลัดเข้ายากกว่าด่านที่แล้วอีก ทางลัดค่อนข้างจะแบบเข้ายาก ถ้าเข้าไม่ได้ก็ตก ไป โอ้พลาด จำลายไม่ได้ มา ไปลอยไปตรงนี้นี่ อ่ะ นั่นไง ตก เรียบร้อย ตกอีกรอบ แต่นี้มันจะมีแค่แลบเดียวนะครับ ผมว่าใช้ อี ซี ยู ของจีนเนี่ย เข้าไปทางลัดดีกว่า จะได้เข้าง่ายๆ นี่ก็คือแท่งบูท เออ พลาด พลาดยับเลย ขึ้นแท่งบูทได้มันจะสามารถขึ้นแท่งบูทต่อไปเรื่อยๆได้ครับ นี่ก็เลี้ยวซ้าย นี่คือน้ำแข็ง จริงตรงนี้ไซด์เวย์ได้นะ นี่มีทางลัดครับ เรียบร้อยเส้นชัย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ